เอ็นดูความหน้าเป้วของคุณดาราสาวแอบิเกลจริงๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ
ยังไงนะ ยังไงนะ
แอบิเกล happy in Japan สุดๆเลยนะคะ ทั้งน้องเกลและพี่สายฟ้าพายุเลยค่ะ อัปเดตความน่ารักจากพี่อูนะคะ ได้อัปเดตโมเมนต์สุดน่ารักของน้องเกล from Japan มาฝากพี่ๆค่ะทุกคนค่ะ เรียกว่าน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ
อร่อยไหม แบ่งกันคนละลูกเนาะ อืม
เนื้อแป้งออกมาด้วย
แล้วข้างในเป็นอะไร ยังไงนะ